ว้าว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  หักเลยหักเลยโฟ เดี๋ยววันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมแปลงใครที่เป็นลมดูดนะครับ เบรกลมดูดนะ อยากได้เป็นลมดันนะครับนี่ฮะ ปั๊มลมแปลงนะครับ ตัวนี้ เป็นของยี่ห้อโฟตอนนะครับ นี่ฮะ ราคา ห้าพันนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับ ตัวนี้มีบริการส่งนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ใครอยากได้ ไปทำเบรกทิฟฟี่นะครับ เบรกชี่ชี่ชี่เลย สุดยอดแล้วครับนี่ฮะนี่ฮะ จัดให้ตามคำขอครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกรองอากาศนะครับนะฮะ ติดใส่นี่เลยครับ ไม่ต้องไปต่อกรอง ใส่กับ กรองอากาศเครื่องยนต์นะครับ เป็นมีกรองอากาศโดยตรงเลยครับนะฮะ นี่ก็เป็นรู น้ำมันเข้าน้ำมันออกนะครับ ราคาห้าพันนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ พร้อมส่งนะครับ ราคาห้าพันไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง ยูทูบ และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็ เราจะไปเอารถนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเราจะไปเอารถที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถบัสสาย บุรีรัมย์จันทบุรีนะครับ ที่ซื้อไว้เมื่อวานนี้สองคันนะครับ เดี๋ยวมากับหัวหน้าสอนนะครับ วันนี้ออกสายครับผม <laughs> ตื่นสายครับ หัวหน้าสอนออกมาก่อนแล้ว ออกมาถึงสารคามแล้วผมยังไม่ตื่นเลย ตีช่างครูโทรหานะครับตีห้า พออาบน้ำเสร็จก็ ประมาณ ตีห้าครึ่งเกือบหกโมงนะครับ ถึงได้ออกมานะครับ หัวหน้าสอนครับ ช่างครูแล้วก็ นายจอยนะครับ น่าจะถึงแล้วนะครับป่านนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมว่าหัวหน้าสอนจะโวยวายไหมครับ เรื่องที่มาสายนะครับ มาสายวันนี้มาสาย สงสัยเขา ดึงรถ ดึงรถดึงอะไรออกมา มัดเหล็กลากเรียบร้อยแล้วมั้งป่านนี้นะครับมา ไปเดี๋ยวไป ดูกันหน้างานเลยครับผมว่าเขาทำเสร็จยังนะครับ ไปแล้วครับ นี่ฮะถึงแล้วครับ เรารถจอดไว้นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเดินไปนู่นนะครับเดี๋ยวผมเอารถจอดไว้นี่ก่อน สงสัยถึงก่อนผมแป๊บเดียวแล้วครับผมว่านี่ เนี่ย ไปเดี๋ยวเดินไปหาเขากันนะครับว่าเขาดึงรถออกยัง นะฮะคันนี้ เดี๋ยวเขาไปดึงคันนั้นออกยังนะ เดี๋ยวเรา เดินไป อีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้เก็บสองนะครับวันนี้เดี๋ยวลากไปพร้อมกันเลย นี่ฮะใครเห็น วิ่งผ่านก็ คอมเมนต์มาทีครับเส้น บุรีรัมย์นะครับ เส้นนางรองไปบุรีรัมย์แล้วก็ สตึก พยัคฆ์วาปีสารคามนะครับ นะฮะ ไป ไปดูครับ ไปดูเขาดึงรถออกมานะครับ นี่ฮะรถป่าเรือคันเดียวครับทีนี้ สายจันทร์บุรีรัมย์นะครับจันทบุรีบุรีรัมย์ ข้าวหอมขวัญเอ้ย คันนี้เครื่องพังนะครับเครื่องชาร์ปละลาย จอดรอซ่อม ดูหน้าตาหัวหน้ากัน <laughs> ออกมาจากโมงมื้อเช้า ฮะ มาใส่เฟืองท้ายเลย โอ้ไอแหลม <laughs> เออ บางในโฟโบโทรไปแล้วโบตื่นเลย
ผู้ใด
หน้านี่ละ
ผู้ใด
โทรไปเมื่อเช้านี่ละ ตั้งนาฬิกาปลุกตีสี่ นาฬิกาดังแล้วเลยปิดไว้ นะฮะเดี๋ยวมาดึงคันนี้ครับ ดึงคันนี้ออกก่อน ไม่เป็นไรตรงมาอย่างเดียว ไม่ขึ้นครับ มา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  ว้าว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  หักเลยหักเลยพ่อ ฮะ ไปทางไหนเดี๋ยวนี้ หักหักไปที่ไหน หักมาพี่ หักซ้ายหักขวายังได้เลยนี่ พอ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  ฮะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวมา มัดเหล็กลากเลย นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวแทงเข้าเดี๋ยวของหัวหน้าสอน เหลือของคันหัวหน้าสอนครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ รัดเหล็กลากเลยนะครับ ของเราเตรียมแทงเข้าเรียบร้อย โอ้แล่นเร็วเหรอ รถคันนี้เป็นรถแอร์นะครับเครื่อง อี พี ร้อยตัวนี้ อี พี ร้อยนะครับช่วงล่างเบรกแห้งหมด คัสซีเบนซ์นะครับหมายเลขอยู่กลางคัสซีนะครับ ส่วนคันนี้เป็นเครื่อง เค สิบสาม ซี นะครับอินเตอร์เทอร์โบนะครับ คัสซีเบนซ์เหมือนกันครับตัวนี้อยู่ราวๆประมาณสิบเมตรนะครับ คันนี้สิบสองเมตรนะครับ เป็นรถแอร์ตัวนี้ตัวนั้นเป็นรถพัดลม นี่ฮะ คันนี้เป็น อี พี ร้อยเทอร์โบอินเตอร์เหมือนกันนะครับมีอินเตอร์ด้วยคันนี้ นี่ฮะเฟืองท้าย แซด เอ็ม ถนนเล็กๆคนวิ่งเยอะมากเลยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวแทงเขาครับเดี๋ยวเจอกันที่ กาฬสินธุ์ครับ นี่ฮะ เนี่ยรถบัสบุรีรัมย์นางรองนะครับปสองกับปหนึ่งนะครับเบอร์สามเหมือนกันเลย นี่ฮะ จากนี้ไป ร้านก็อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบโลนะครับ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะ ใครเห็น วิ่งผ่านก็คอมเมนต์มาทีครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ